วางนี้เลย นี่ประมาณฝ่ามือนึงนะ ระหว่างดินกับมันเหยื่อไส้เดือนเนี่ย เต้นดองๆอยู่ เอา ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้โห โอ้ หมาน หมานสองเลย โอ้ หมานไปสอง สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุขุสุคนเนาะ อ้าว สบายดียามแลงๆพี่น้อง ยามแลงๆในสวนตอนค่ำๆนี่ เอา วันนี้ก็สิไปหาเลาะทงเซอร์เบ็ดกบกันพี่น้องเอ้ย เซอร์เบ็ดกบ โอ้ กับบรรยากาศเขาเขียวงามๆนี่ บรรยากาศยามแลงๆนะ โอ้ เขา โอ้ งามหลายพี่น้อง เขาปีนี้ โอ้ เดี๋ยวสิ พุ้นละ บ่อนเฮาสิไปเซอร์กะอยู่ห้วยพุ้นละทุกคน โอ้ย นกเอี้ยงนี่ นกเอี้ยงเกาะอยู่เสาไฟฟ้า งามๆเลย พุ้น นกกังแกก็มี โอ้ นกกังแกพี่น้องกันนะ โอ้ มีตัวใหญ่ๆ นกกังแกก็ได้ นกเอี้ยงแน่ นกกังแกแน่เนาะ นกกังแกเนี่ยหูหูได้ โอ้ จักโตหั่น 2 4 6 8 9 10 โต โอ้ บินไปแล้วพุ้น โอ้ โอ้ ฝากเบิ่งนี่อีกทุกคนเอ้ย โอ้ ออนซอน โตใหญ่ๆเลย ปัง ปัง อู้ ไปแล้วพุ้น โอ้ สวยงาม สวยงาม บินเป็นหมู่ไปเลย <laughs> เอา เอา ใส่มันวางนี่แหละทุกคน เบิ่ง เอาวางไหน วางนี้เลย เอา ปัก ประมาณนี้นี่ โอ้สูงโพดนะ นี่ ประมาณฝ่ามือนึงนะระหว่าง ดินกับมัน เหยื่อไส้เดือนเนี่ยประมาณ ฝ่ามือนึงทุกคนพอดีมันดองใช่ เอา สำเนียงโอเค โอ้ เดี๋ยวสิ เสือเลาะไปทางพุ่นละ ไส้เดือนเท่ากับเป็นไส้เดือนคอดเด้อพี่น้องเด้อ ไส้เดือนคอดนะ ใส่เบ็ดกบนะ ไส้เดือนคอดเลยไส้เดือนบ้าน ไส้เดือนหอมเพิ่นว่ะ กบมักกิน อู้บ่อนนี้มีห้อยกบนะ ห้อยกบเต็มเลยทุกคน นี่ ห้อยกบ กบใหญ่ซะด้วย โอ้ปลากระลาย น้ำมันแห้งแล้ว นี่เดี๋ยวใส่วางนี้นะ เอาวางนี้เลย โอ้ เหลือมามาบเลย นี่พอดีเลย ไป โอ้มีแต่บอลคักๆบอลในบาทนี่ โอ้ ตะเวนก็ ใกล้สิตกดินแล้วทุกคน ไปหาบอลนั่นเซอร์เบตไว้ก่อน เอา นี่บอลนี่ก็คักนะ วางนี้ก็มีแต่ฮอยกบพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮอยกบเต็มเลยนี่ โอ้ มันลงมาหากินนักเลาะห้วยนะ เลาะสายน้ำห้วยน้อยๆ นี่ โอ้ย เอาวางนี้แหละ จัดไปหลายๆ หลางเด้อวังนี้นะ มันเป็นตะหมานนะ โอ้ ออนซอนบรรยากาศยามแลง นี่ แมงน้ำมู พากันเล่นแสงแดดอยู่ มาเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้กะบ่าวคำสูนก็ได้เสิร์ฟเบ็ดแล้วเรียบร้อยมานะ มีแต่มื้อแลงนะ มื้อแลงเลยสิมาก้านเนาะ มาก้านนำ แล้วก็มื้อเช้าก็มายามแต่เช้าเลยทุกคนเลย ไป กลับบ้าน มื้อเช้า มื้อแลงสิมาลุ้นนำกันว่ามันสิหมานบ่ทุกคน มันสิหมานจักโต มันสิได้ตัวใหญ่หรือตัวน้อยนะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันมื้อแลงนะทุกคนนะ ไป แต่ตอนนี้กลับบ้านก่อนทุกคน Let's go. อ้าว ทักทายสบายดี สบายดียามมื้อเช้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคน โอ้ บรรยากาศตอนเช้า ตะเวนยังบ่ขึ้นอยู่นะ ตื่นแต่เช้าขนาดบักคำสูนก็ได้ เอามายามเบ็ดแต่เช้าเลย ให้ชมบรรยากาศตอนเช้าเลยทุกคนเลย บรรยากาศ งามๆ ตรงนาเขียวๆ สุดยอดสุดยอด ย่างไปนำ พาน้ำหมอกไปนำนะ เตะน้ำหมอกไปนำ ไปลุ้นเบ็ดเฮา ว่ามันสิหมานอยู่บ่ มาเบิ่งหลังแรกแห้งมาน โอ้ <laughs> เต้นดองๆอยู่พี่น้องเอ้ย เต้นดองๆอยู่ อ้าว มาเลยหลังแรกหลังแรกแห้งมานเฮา เต้นดองๆอยู่ เอา ได้แล้วได้แล้ว นี่ <laughs> เป็นไดทุกคน โอ้หมานเลยหลังแรกแห้งหมานนะ เอาจัดไปจัดไป นี่หมานหมานหมาน อู้หลังนั้นก็ เรียบร้อยพี่น้อง นี่เต้นดองๆนี่ละหลังนี่กะ ปึ้งตัวใหญ่บ่ อู้ <laughs> หลังนี่ก็หมานทุกคน โอ้ เอาเต้นดองๆนี่แหละหลังนี่กะ โอ้หมานหมานสองเลย อู้หมานไปสอง เต้นดองๆทั้งสองเลย เอา จัดไป เอา ขนาดอันสองหลังแรกนะทุกคนสองหลังทำอิฐนะ หมานสองโตเลยบ่พลาดนะ ปรุนน้ำมันหลายหลังอยู่ทุกคน เอาพอได้ปนเจียวนะวันนี้พอได้เจียวแล้ว หมานหมานหมาน ไปลุ้นหลางต่อไปว่ามันสิมานอีกบ่ ไหน หลังที่สามหลังที่สามเต้นดองๆอีกบ่ อุ้ยมิดสวยม้อยอันนี้ หลังที่สามมิดสวยม้อย มิดสวยม้อย นี่มันคือเก่าทุกคน โอ้ ตะเวนก็ขึ้นแล้ว โอ้ยสวยงามขนาด บรรยากาศ เบิ่งเม็ดปลาอู้ยฟังพูดทุกคน เต้นดองๆแล้วฟังคุณนะ เบ็ดปลาเฮาก็ได้ ตั้งเบ็ดกบตั้งเบ็ดปลาแต่ฟังนะ แต่ว่าหลังเบ็ดกบนั่นเรียบร้อยแล้ว เต้นดองๆแล้วทุกคน เบ็ดปลาเนี่ย สมอยนะเบ็ดปลานะ เบ็ดกบหมานเบ็ดกบมานี่ โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน หลังนี้เด้ หลังนี้บ่มานบ่ถือหลังนี้ ยังบ่มานทุกคน มิดใส่ม้อย โอ้เต้นดองๆเต้นดองๆ เกาะใส่มันว่าอย่าว่าเกาะตีนมันซะดอก โอ้หมานหมานหมานทุกคน อึบนี่ จัดไปอีกเบิ่งล้างน้ำก่อน เรียบร้อยเรียบร้อยหมาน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  เบ็ดป่าหมหมานพี่น้องหมานแต่เบ็ดกบ เบ็ดกบหมานแห้งมานี่ ยามไปได้แล้ว เจ็ดหลางนะ แต่ว่าได้กบสอง ได้กบสามตัวแล้ว ทั้งเบ็ดปลานำ เบ็ดปลาบ่หมานจ้ะ หลังนี้เด้ หมานอยู่บ่ อ๋อ หลังนี้บ่หมาน บ่ถืก เรียบร้อยทุกคน อ๋อ หลังนี่งูกินนะ โอ้ งูกินตั้งแต่เมื่อคืนเลยทุกคน กินหางมัน กิน <laughs> ตีนมัน โอ้ เสียดาย เสียดาย งูกัด งูกัดตั้งแต่เมื่อคืนนะ โอ้ เบ็ดปลาหลังนี่ ทรงสีคือ โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ นี่ โอ้ โตใหญ่เติบนะ แต่ว่าบัดตึงงองแล้ว โอ้ หมานปลาค่อ เอา จัดไปทุกคน จัดไป มาแล้ว มาแล้ว ปลาค่อ ไปเบิ่งหลังต่อไปอีก เบ็ดกบเฮา เอา เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดเฮาก็ได้เนาะ มานี่ก็มานับเบิ่งเบ็ดนะ ว่ามันสิหายหรือว่ามันสิครบ เบ็ดนี่ เบ็ดเฮานี่ 30 หลางทุกคน เบ็ดบ่าวคำสูนนี่ 30 หลางนะ มานับเบิ่งว่ามันสิส่ำเก่าบ่ หรือมันสิหายไป 30 หลาง มันสิเหลือจักหลาง บางทีก็ลงบ่อนนะ ลงบ่อนเซอร์ก็มี 6 8 10 12 14 16 18 นะ 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 29 29 หลาง หายไปหลางหนึ่ง โอ้ คิดก่อนทุกคน ลืมหมดเลยเด้ หายไปหลังนึงนะ เอาโอเคทุกคน ตอนนี้ก็ บ่าวคำสูนก็ยามเบ็ด ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ สรุปแล้วผลงานเฮากะ ได้กบ 4 โตเนาะ ได้กบ 4 โตแล้วก็ปลาค่อตัวหนึ่งนะ พอได้ปั้นเช้า พอได้เฮ็ดอยู่ให้กินตอนเช้านะทุกคน มื้อหน้า เมื่อคืนนี่ก็ว่าสิมาก้านนะทุกคน แต่ว่าบ่าวคำสูนบ่ได้มาก้านนะ เพราะว่าโคมบ่มีโคม เขาเอาไปดงมาแล้ว เขาบ่าวคำใหม่เอาไปดงมาแล้ว โคมก็ได้ ก็เลยบ่ได้มาก้านเมื่อคืนนะ มันหลุดแน่กับปานนั้นเนาะ กบนะ มันหลุดนะ น่าจะหลายกว่าตัวที่มันยั่งมื้อเช้า เพราะว่าเห็นฮ่องฮอยมันหลุดนะ ถ้าก้านตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะได้หลายกว่านี้ทุกคน อ่ะ โอเค ไปกลับบ้านทุกคน หาอยู่เฮ็ดกินก่อน โอ้ ตะเว็นกะ ขึ้นสูงพอดี พอดี 7 โมงเลย ยามเบ็ดแล้ว